เมื่อกี้จะเติมหมื่นเขาไม่ให้
เมื่อกี้บอก100,000 ล้นช่างมัน
เหรอ อ๋อ ใช่
เรามาเพื่อการผจญภัยอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
หาดน้ำแดงค่ะ
โอ้โห
โอ
วันนี้มาช่วง้น้ำขึ้นนะ
ย วนวน มาแล้วจ้าเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ค่ะ
มีสมาชิกเรา5 คนนะ ง่วงไหมเนี่ยเราอ่ะ
ง่วงคืออะไรอ่ะ
อ้าวเหรอง่วงคืออะไร
อาจจะล่วงได้นะ
ไป นี่เราก็แวะเติมน้ำมันกัน100
เติมซะเยอะใช่
เติมซะเยอะเลย
กลัวใช้หมดเหรอ
ใช่กลัวหมดอยากรู้ว่า เมื่อกี้จะเติมหมื่นเขาไม่ให้
เมื่อกี้บอก100,000 ล้นช่างมัน
เหรอ อ๋อ ใช่
เขา เครื่องเลยพังเลยเนี่ย
ยังแบนไหม แบนไหม เราบอกยังแบน
คันนี้
อันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ไม่แบนนะไม่เติม โอเคไม่เติมละ
ทำเลยไม่รู้
ก็เลี้ยวเรียกลำโพงแล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงไอ้ถึงทางคู่อ่ะ ถึงตอนผู้กวีเอก
จัดไป ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เฮ้ยไม่ต้องกิน เดี๋ยวกินข้าววันไม่อร่อย ไปกันทุกคน
ไปกันต่อ ที่ checkpoint แรกของเรานะคะหาดแสงโสม
ถ่ายแนวตั้งให้บ้างเนี่ย มีโทรศัพท์ปะ เองมา แต่ไม่มี
เรียกสมาชิกอยู่นะคะ
เอาละ
สมาชิกไปหนึ่ง
โอเคแล้วคันนี้ จอดแล้วร้อน ได้
เปลี่ยนแผน กลับรถครับกลับรถ
เดี๋ยวไปหาลับๆ
พาไปหาลับ
หาลับๆไปหาลับๆ
ไปหาดำน้ำ อ๋อ
เอ้ย โอ้ย จะโดนยิงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่อีก
เรามาเพื่อการผจญภัยอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
เลย
พี่เอารถมาผิดแล้วเอาวิบากมาเนี่ย
ไม่ได้แล้วมันปิดว่ะ
เมื่อกี้เอาหรือเปล่าเขาปิดอ่ะ
ไม่ได้
ที่เขากั้นไม้นี่หรือเปล่า
บ้านหมาเหรอ
ใช่เหมือน
โอ้วันนี้น้ำขึ้น
โอ้ยวันนี้น้ำขึ้น
โอ้ยวันนี้น้ำ ขึ้น อ้าว
ไปค่ะ ลุยค่ะ
ตอนนี้
อยู่ที่
มาถึง
เอาละ
หาดน้ำแดงค่ะ
โอ้โห
โอ
วันนี้มาช่วง้น้ำขึ้นนะ
ย ตูดชาไปหนึ่งข้าง อยากไปถ่ายป้ายตรงนู้นนะคะไงดีอะ
เดินไป
เดินไปเลยลุยไปเลย
ขอรองเท้า
นู่นมีคนอยู่ไกลๆนั่นน่ะ
ขอรองเท้า
ไม่ลึกหรอก
ไม่ลึกหรอกเพราะว่า
ประ
ตรงนั้นน่ะ
มาณ ไทยทอยอ่ะ
พวกนี้คีบหอคนนั้นแหละ
ไม่ลึกประมาณไทยทอย ไทยทอยอยู่ไหนวะ
ช้าสุด
ต้นหลังไอ้ต้นหลังคอ
โอเค
เราต้องมัดผม
ไปแล้วถ่ายรูปเล่นกันต่อแล้วค่อยไป
ไป
เราเดินทางกันต่อนะคะตอนนี้เราออกจากน้ำแดงแล้วจะไป ต่อที่ไหนไป
สะพาน กระแสสินหรือสะพานของน้ำประแส
เด็กกวนเมือง
มีทุกคน
มีคนอยากตามมาด้วย
มีลุงตักด้วยมาด้วย รถมาไง รถมาคันหนึ่ง
อันนี้ก็เข้าไม่ได้ดิ
เอ
เดี๋ยวรถมันอยู่
เฮ้ย
า ถ่ายได้
จอดนู้นก็ได้
เออ เหรอไปดิ
จอดไหนอ่ะ
แต่จอดข้างบนได้ใช่ไหม
บนนั่นอ่ะ
เออบนอ๋อ
เคยพาเด็กมาทัศนศึกษา
เราก็ทำยังไงอันไหนคือข้างหน้า อันนี้คือข้างหน้าไม่ใช่หรอ
อันนี้ข้างหลัง
เอาเหรอ
นี่ตูดเรือไง
ทำไมตูดมันสูงอ่ะ หน้าอยู่นี่ไม่ใช่หรอ
นี่
ถ้าถูกนี่ต้องกลับมากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ใช่ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
แต่ถ้าไม่ถูกก็ลืมมันไป
ใช่แล้วไปเดี๋ยวเราจะสถานีต่อไปเราไปกินข้าวนะทุกคน
เอา ถ่ายหมูเร็วถ่ายหมู ไปจ้า
ถ่ายรูปเสร็จก่อนไหม
ไปจ้า
เนี่ย
เออ
ร้านอยู่ไหนอะตลาด
อยู่ในตัวตลาดเลยเจ๊หน่องแซ่บเวอร์
เก่า ที่หนองแซบเวอร์
ใช่เจ๊หน่องแซ่บเวอร์
มาทะเลมากินที่ตลาดเนี่ยนะ
นี่ร้านเขาของดี
เออ ไป
แล
ร้านไปจอดห้น้าร้าน
ว ถึงแล
ไปจอดหน้าร้านได้เลย
้ว ถึงแล้ว
มาแล้วจ้าเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ค่ะ
หน่องแซ่บเวอร์ค่ะ
แต่ว่าเวลากินไม่ใส่พริก
เออแล้วมันจะแซบยังไงก่อน
แล้ว แซ่บยังไง
มันแซบที่เราอยู่แล้ว
ค่ะ
เราไม่ต้องกินแซบก็ได้เพราะเราอะไร
เพราะเราแซ่บอยู่แล้วค่ะ
โอเค
พยายาม ไปแล้วทุกคนคุณปอ ที่ร้านเจ๊หน่องแซ่บเบอร์นะครับ ครับ ติด ป่าชายเลนเลยติดน้ำ สั่งอาหารได้เลย
ถังใหญ่คะ
นี่เนี่ยเป็นจอดรถเงี้ย
เอาเหรอ
ไอ้เนี่ยพี่ใหญ่เดินเนี่ย
อ้าวมาถึงนี่เจ้าถิ่นก็ต้องเลี้ยงปะ
พี่ชายอยู่ไหมพี่ชายอยู่ไหม
แต่ไปแล้ว เลยฮะ ฮะ
พี่ชายอยู่ไหม
พี่ชายทำงานแต่
ไปเลย
พี่ตั๊ก
ติด
พี่อะไรวะจะไป
เอออยู่นี่อ๋อ
คำเดียวเลยอ่ะ
ต้องตามตรงนี้
ได้ครับเดี๋ยวเผื่อ
เหรอ ผมไม่รู้เลยเนี่ย
ตรงข้ามกันเนี่ยอยู่เอง
ท่านประธานมาแล้ว
เอานี่พี่จะเลี้ยงไปคาเฟ่ก็ไม่เอากัน
ไม่รู้จะตักเยอะตักน้อยโซโล่เลยนะ
ข้าวผัดปู อันนี้นะปูนิ่มนะ
คอนเทนต์ให้เขาเลย
ปูนิ่มทอดกระเทียม
อันนี้
ไข่เจียว
ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูวันนี้ก็สั่งหมึกเฟียวฟ้าวนะวันนี้หมดพอดีเลยอดเลย
อะไรเยอะเลย
เมื่อวานก็ลืมถาม
เขาก็ไม่บอก
ก่อนไหม
โอ้โหไม่ทัน
ขออนุญาต
มันจะอะไรนะ
ต้องให้มันละลายเร็วๆไง ไปสุกกระดิก
นะฮะปลาหมึกปลาหมึก
แต่ตอนนี้หิว
ก็จะกินได้ถ่ายแบตหมดอ่ะ
ใครจะถ่ายก็ถ่ายไปตอนนี้หิว
ปลาหมึกปลาหมึก
ใช่
เดี๋ยวมีข้าวผัด
อันนี้เลยนะแกงโคหอยขม
อีกจาน
อืม
ใช่เหรอ
แล้วเขาไม่มีผักอะไรเลยเหรอ
หอยเชอรี่เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ใช่เป็น
อันนี้อะไรนะผักกระชับ
น้ำใบไผ่
ที่มาจากใบไผ่หรือ
ยำผักกระชับนะ
ไปเอาใบไผ่ไปต้มมะเท่าที่ฟังเขาทำมาแล้วก็ทำเหมือน
ไปต้ม เหรอ แล้วมันเฟี้ยวฟ้าว
เขาเรียกปลาแสเล็กเอ้ยปลาแสเล็กนะ
เนี่ย คือหมูเฟี้ยวฟ้าว
อ๋อเนี่ยหมึกเฟี้ยวฟ้าจะเป็นอย่างนี้
เขาบอกไม่มีไงเขาจะมาทำอันนี้
ไม่มีเลยก็ได้จริง
เฮ้ยเหรอเฮ้ยอย่าเอาพันเดียวก็ได้
สุดยอดป่ะป๋าป่ะ
จริงจริงจริง
ป๋าใจป๋า
โอ้โหเว้ย
เอาไหมเอาไหม
ไม่จริงไหม
เอาเป็นคอนเทนต์
เอาไว้มึงมาหรือไปเอาไว้ไปกินที่ระยองมั่ง
โอเคโอเค
นี่ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ดูเลขหลังครับแล้ว
อภินันทนาการจาก
เสียจักเสียจัก
ลุงพิจักร
อืม
แบงค์แท้ไม่ต้องฟองไงฮะ
ไม่ดูเลขหลังนะเผื่อไปแทงต่อ
ซื้อหวยแทงหวย
มันจะเลี้ยงกาแฟ
1185
โอ้โห
อือหือ
1,300
โอ้โห1,300เยอะสุดเยอะสุด
ใครถูกใครทายถูกจ่าย
นะพี่ทายถูก 1,355 บาท
ใครทาย
เฮ้
เฮ้ย
ถูกจ่าย
ย
โอ้โหเป๊ะเลยอ่ะ
ใครทายถูกจ่าย
เฮ้ยใครไทยถูกใจ
ไปขอน้ำเลย
ไปแล้วเจ้ามือเราไปแล้ว
ลุงนี้ล็อกให้ตรงนี้
เดี๋ยวจะไป กินคาเฟ่กันต่อไปค่ะ
มาดูก่อน
นมมะพร้าวปะ
ใช่
สั่งไปแล้ว นมมะพร้าวกับมัทฉะมะพร้าว
บอกอะไร
กาแฟมาแล้วนะทุกคนเราไปถ่ายถ้ำกันอยู่นะ นี่สั่งอะไรนะ
มัทฉะมะพร้าวครับผม
มัทฉะ สั่งมะพร้าวนะ เอานู่นน่ะ
เหมือนเดิม
คนเดียวเลยอ่ะ ไม่ได้มาด้วยกันนะ
ไม่มาด้วยกัน ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกจากร้านยูฟอเรสนะคะไปยิงยาวกลับบ้านกันดีกว่า
เออ
ยาวๆเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แวะข้างทางนะคะแวะข้างทาง
ลงมากเลยนะแสดงว่ามันลงจริง
ครึ่งถังเองใช่ครึ่งถังเหรอ
แล้วเราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ใช่แล้ว
จบทริปไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินข้าว
ขี่จบทริป100 โล
หัวเปียก
รถอะไรก็ไปได้นะทุกคน มีอะไรจะฝากบอกไหม
ทีโอ
โอ้
ทีโอ
มีเด็กมาด้วยเด็กแฝด
ทีโอครับอุ้ยหน้าแดงจริงเลยทำไมหน้าเป็นแบบนี้อ่ะดู เหมือนจะร้องไห้อ่ะ
ใช่เมื่อกี้จะหลง
เฮ้ย
ถึงบ้าน
โอ้ย
อีกครึ่งชั่วโมงไปรับลูกค่ะ
ไง
พัดกันมาหมดปอกเลย
ปวดตูดปวดตูด
หมดปอกอ่ะ
ทริปหน้าอะไรต้องเข้าคะทริปหน้าอะไรต้องเข้า
มัน
อะไรวะนะ
หมวกละหนึ่งรองเท้าละสอง
หมวกก็หนึ่ง รองเท้านี่ ดำเลยอันนี้
ป้องกันหน้าแต่ไม่ป้องกัน
ใช่
ตี
ต้องอัพซีซีเพิ่ม ตามไม่ทัน
ยังไงตีโอ
ตามไม่ทันเลย
โอ้ยบิดจนสั่นไปหมดแล้วอะ
เข้าแล้วอ่ะ
นะ
300ไปได้ทุกที่
เออ ใช่ โอเค
ดีโอ
นี่แหละ
ปิดคลิปหน่อย เจอกันทริปหน้าว่าเราจะไม่อยู่บ้านดีๆเอ้ย
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ
ยังไง หรือ
หรือ
ไม่ชอบอยู่บ้านดีๆทริปหน้าเราจะไปไหนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
แชร์ จับตะไคร้ค่
subscribe ด้วยนะครับ
เย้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 
ะ
เหมือนไอเทนอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ